รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะ ใบเตยธาราทิพย์สุจรุนพัฒน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ปอใหม่รัตติการขุนสมค่ะ
กับรายการเมืองไทยมีสาระค่ะ
วาไรตี้ไลฟ์สไตล์แห่งความสุขนะคะ ที่จะปลุกคุณให้มาใช้ชีวิตให้เต็มที่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เจอกับพวกเรานะคะ ทุกเช้าวันอาทิตย์ค่ะ เวลา เก้าโมงถึง เก้าโมงครึ่งค่ะ ทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก ค่ะ
โอ้โห คุณขาวันนี้นะคะเราอยู่ในสนามโกคาร์ทใช่ไหม
ค่ะ ใช
ซึ่งวัน่นี้เราได้นัดแขกรับเชิญมา เขาเขาเนี่ยนะเล่นซีรีส์มาหลายเรื่อง โด่งดังมากที่สำคัญเป็นนักแสดงพิธีกรด้วย
ค่ะ เป็น โอ้โห
แต่ว่าพิธีกรนะคะเขาก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะถูกไหมคุณผู้ชม แต่ไม่รู้นะคะว่ากิจกรรมในวันนี้เนี่ยเขาจะเคยเล่นหรือเปล่า
ค่ะ ไปพบกับแขกรับเชิญของเราเลยค่ะ คุณเฟิร์สคณพันธ์ค่ะ ในช่วง Happy Life ค่ะ
น้องเฟิร์สสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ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 
โอ้โห
และนี่คือแขกรับเชิญของเราค่ะ คุณเฟิร์สคณพันธ์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะก็อยากสอบถามค่ะว่าช่วงนี้เป็นพิธีกรด้วยเล่นละครด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม
เล่นละครอะไรบ้างคะ
ช่วงนี้เฟิร์สถ่ายซีรีส์เรื่อง Wake Up ชะนีสองครับแล้ว
อ่
ค่ะ
ก็จะมีซีรีส์ของปีหน้าตอนนี้ถ่าย
า
trailer อยู่ครับ
อ๋อแล้วมีพิธีกรด้วย
อ่าใช่ครับ
อ่ะเห็นใน ไอ จี ไหมหุ่นดี วิธีการดูแลตัวเองยังไงคะคุณ
ครับผมก็ผมแบ่งช่วงเวลาไปออกกำลังกายไปฟิตเนสครับผมจ้างเทรนเนอร์ก็คือส่วนใหญ่จะไปเล่นช่วงวันที่ว่างครับเพราะว่าคิวงานเราก็ไม่ค่อยจะตายตัวต่ออาทิตย์ก็คือถ้าสมมติเรามี
อ่ะ อืม จริง
gap ว่างวันไหนเราก็พยายามจะไปเล่นให้ได้มากที่สุด
ทำอะไรบ้างคะตอนนี้
ทำอะไรบ้าง
ตอนนี้เฟิร์สมีทำแบรนด์เสื้อผ้าครับชื่อ Momento ครับก็คือทำมาสามปีแล้ว
อ่ะ อ่ะ
แบบไหน
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าแบบน่ารักน่ารักครับขายวัยรุ่นเป็นเสื้อ oversize ครับ
เสื้อเชิ้ต อ๋อ oversize
ใช่แล้ว
อ๋อที่แบบผู้หญิงใส่แล้วก็ใส่ผ้าใบอะไรแบบ
อ่ะ
อ่า
อ่
นี
ใช่
าผู้หญิงได้ผู้ชายได้ใส่ได้
้
ใช่ครับครับ
หมดคือหมายความว่าเราออกแบบเองด้วย
ใช่ครับคือเรามีภาพในหัวของเราแล้วเราก็ไปให้คนที่เขาทำกราฟิกออกแบบให้
แล้วเราขายทางช่องทางไหนคะ
เป็น ไอ จี ออนไลน์ครับ
ตอนนั้น ไอ จี ดังแล้วแสดงว่าน้องอายุยังน้อยอยู่
ตอนตอนนั้นยังไม่ค่อย
น้องอายุยังน้อยเนี่ยคุณไม่ใช่รุ่นคุณนะไฮไฟอ่ะ
โอ้ยผมผมทันอยู่ช่วงปลายปลายไฮไฟ
เอ อ แล้วคุณรู้ไหมคะว่านอกจากแบบธุรกิจเสื้อผ้าอีกนะเขายังมีร้านกาแฟ
เพิ่งเปิดไม่นานมานี้แล้วเปิดไปอาทิตย์กว่าๆเองใช่
อยู่ย่านไหนคะ
อยู่ในกระทรวงศึกษาธิการครับ
ทำไมถึงชอบทำธุรกิจคะ
เออ
เพราะเราเรียนสายตรงด้วยแหละครับเพื่อเรียนเรียนธุรกิจด้วยมันก็เลยทำให้เรา
อืม
ค่ะ
แบบอยากลองใช้ความรู้ที่เรียนมาในการทำจริงๆ
ความฝันแสดงว่าอยากเป็นนักธุรกิจ
อ่ะ
เพื่ออยากนอนเฉยๆแล้วมีเงินหมุนเข้ามาเพื่ออยากเพื่ออยากทำธุรกิจให้มันเป็น
อ๋อจริง
passive income ที่เราไม่ต้องลง active เองอะครับ
ฝากชื่อร้านหน่อยร้านกาแฟ
เออชื่อร้านกาแฟ
ร้านกาแฟชื่อนิยมกาแฟครับอยู่ในกระทรวงศึกษาธิการตรงสวนวันครูครับผมอย่าลืมไปทานกันนะครับ
อ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยววันนี้รู้ไหมคะว่าจะพามาแข่งโกคาร์ท
อ่ะ เคยขับมาก่อนไหมคะ
เฟิร์สเคยไปขับที่พัทยามารอบถึงสองรอบครับแล้วก็จบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
จบไม่สวย
จบไม่ค่อยสวยแปลว่าอะไร
แต่ว่ารถดับกลางสนามครับแล้วก็ระหว่างรอทีมงานเขาแบบมาช่วยเราเราก็นั่งมองรถคันอื่นเออน็อกไปแล้วสามรอบครึ่งจนเขามาช่วยเราเสร็จเราขับอีกหนึ่งรอบอ้าวหมดเวลา
เพื่อนไปแล้วเออ อ้าวเหรอ
ครับผมผมก็เลยไม่ได้ขับต่อ
อ่ะเดี๋ยวดูว่าสนามนี้
แต่ ค่ะจะเป็นยังไง
จะเป็นเหมือนเดิมไหม
<laughs>
อ่ะเราไปกันเลยไหม
ได้ครับ
อ่าไปเลยกันเลยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
ค่ะ
บ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
ั
บ
บ
โห
สวัสดีค่ะครูเอสนะคะ
ครับผม
สอนตั้งแต่ลงทะเบียนเลยค่ะพอดีเรามากันสามคนว่าจะมาขับโกคาร์ทกัน
ใช่
ได้เลยครับผม
อันดับแรกทำยังไงบ้างคะ
อ่ะด้านนี้ได้เลยนะครับ อันดับแรกเรา
ค่ะ
ค่ะ
จะชื่อเล่นที่ใช้ขับอะไรเงี้ยครับ เราก็สามารถใส่แล้วแต่
อ่า
ผมผมใส่ชื่อผมได้เลยป่ะครับ
เราชอบได้อ่ะเดี๋ยวใส่ได้เลยครับลอง
ได้
คังนำดก
ได้เลยครับ
first ครั้งนำดก
คังนำโม
อะไรดกดกนะ
เป็นเป็นภาษาอังกฤษครับผม
เอาภาษาอังกฤษนะครับคังนำ จูก็ได้
อ่ะโอเคโทษครับ
เกือบเกือบเกือบออกเสียงผิดนะเนี่ย
เป็นเด็กซนเป็นเด็กซน
ที่จริงครับผม
ดีนะจองขยกเขาไม่จริงจองจองขยก
จองคฮกอ่ะ อ่ะคฮก
จอง
นามสกุล
โอ
ศรีลา
ศรีราภา
้
ศรีราศรีราชา อ่ะ
โอเควันเกิดครับผม ตอนนี้ก็ต้องใส่อ่าเท่าไหร่เอ่ยโดยประมาณ
หนึ่งเก้าเก้าแปดครับ
หนึ่งเก้าเก้าแปดครับผมเป็นเดือนอะไรเอ่ย
อือหือ
กันยาครับ
เดือนกันยาครับผม วันที่
ข้ามข้ามข้ามตรงนี้ไปเลยนะคะของหนูอ่ะ
ที่สามครับผมอันนี้เป็นผู้ชายประเทศ
เออ
ตะกี้ผมเป็นต้องคนเกาหลีครับ
ประเทศ
นี่ครับผม
นี่ไงเกาหลีใต้
โอเค
อ่า
อ่า
น่ารักนะดูดิ
โอเค
โอเคครับ
เออทำไม น่า
ครับผม
โอเค
รักหน้าใสกิ๊ก
โอเค
ขอบคุณ
เลยอ่ะ
เหมือนเหมือนตัวจริง
ครับ
แล้วก็ตัวนี้
ถ้าถ้าใครบอกถ่ายรูปไม่เหมือนตัวจริงนี่โกรธนะเอาจริง
อีเมล อืมอีเมลตัวนี้เราไม่จำเป็นคือสมมติว่าถ้าเกิดเราอยากใส่ก็ได้
ถ่ายรูปขึ้น
ถ้าเกิดใส่อีเมลเสร็จปุ๊บพอขับเสร็จ มันก็จะมี result
อ๋อ
ส่งไปที่อีเมลให้อัตโนมัตินะครับ ถ้าเกิดไม่อยากใช้ใช้ตัวนี้ได้
อ๋อได้ครับ
อืม
no
อันนี้ถือว่าเป็นการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว
อ่
อ่า
ก็สามารถมาซื้อตั๋วที่เคาน์เตอร์นี้ได้เลย
า
เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วค่ะครูเอส
สวัสดีครับผม
มาแล้วค่ะ
เท่ไหมครับ
เท่ครับผม
ขอบคุณครับ
ขั้นตอนต่อไปทำอะไรบ้างคะ
อ่าเราต้องมาเรียนรู้รถโกคาร์ทก่อนว่ามันจะขับยังไงนะครับผม
ค่ะ
ตัวรถโกคาร์ทเนี่ยมัน automatic หมดเลย ขับง่ายไม่ยุ่งยาก
ค่ะ
ใช้เท้าขวานี่จะเป็นคันเร่งนะครับผมส่วนเท้าซ้ายนี่จะเป็นเบรกนะครับ
ครับผม
ใช้สองข้างไม่เหมือนกัน
ขวาคันเร่งซ้ายเบรก
ครับผม ถ้าเกิดจะง่ายๆหน่อยก็ เวลาเราขับไปจะเข้าโค้งเนี่ยเราจะต้องผ่อนคันเร่ง
อ่า
นะครับเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายนะครับผมเข้าโค้งเสร็จอ่าเราค่อยเดินคันเร่งต่อ
ค่ะ
แล้วก็ห้ามชนกันนะครับ barrier safety นะครับธงที่จะใช้ก็จะมีสองธง
ครับ
มีธงเหลืองแล้วก็ธงตาหมากรุกนะครับผมธงเหลืองนี่คือให้เราลดความเร็วลงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สมมติว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรอยู่ในสนามอะไรเงี้ยครับผมเจ้าหน้าที่ก็จะโชว์ธงเหลืองให้ธงตาหมากรุกจะใช้ตอนที่จบรอบสนามนะครับ
อ๋อ
อ่าเจ้าหน้าที่ก็จะบอกว่าจบรอบแล้วต้องใส่หมวกกันน็อกรองเท้าเรียบร้อยชุดแข่ง
เออ คือรอบนี้เราจะแข่งกันกี่นาทีคะ
ขับแปดนาทีเลยครับผม
อ๋อก็คือขับทั้งหมดแปดนาทีใคร
กี่รอบก็ได้
ใช่ครับ
ที่เข้าเส้นชัยได้มากรอบมากที่สุดก็จะเป็นฝ่ายชนะไป
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเลือกหมวกกันเลยใช่ไหมคะ
โอเคเรื่องหมวก ครับผมหมวกกันน็อกมันก็จะมีหลายๆไซส์นะครับผมแต่เราจะมีอันนี้ให้ก่อนนะครับผมอันนี้จะเป็นที่คลุมผมก่อนใส่หมวกกันน็อกเพื่อความสะอาด
โอเคได้
นะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูคะแนนกันนะคะว่าเมื่อกี้ที่เราขับไปนะคะมีทั้งตูดสะบัด drift ก็มีอ่ามีแซงหน้ากันระหว่างอุบัติเหตุก็มีเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะได้คะแนนเยอะที่สุดค่ะ
อืม อ่า
ใบเวลาที่ออกมานะครับ
แทน
ที่หนึ่งก็คือ
ตื่นเต้นมากเลย
กังนำจู
อาริกาโตโกไซมัส
เอาขึ้นแท่นเลยป๊อบมองอ่ะ
โอเค
อันดับสองค่ะ
อันดับที่สองเป็น
ผมว่ามันสูงเกินไปหน่อยนึง
พาร่าครับ
มันมาเฉือนกันตรงนี้แหละอันดับสามก็คือ
พอไหม
ปอไม้นั่นเองนะคะ
เฮ้ย เราต้องมีแชมเปญ
ขอฉีดแชมเปญ
โห สวยดี
พี่ขาถ้าอยากมาเล่นที่เนี่ยคือมายังไงคะ มาได้ยังไง
อ่าสนามของเราอยู่ที่ อาร์ ซี เอ นะครับผม
ค่ะ
อยู่ในตึก อาร์ ซี เอ Plaza ชั้นสองมาเล่นได้เลย ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ด้วยครับ
คือ ง่ายๆคือบนท็อปใช่
อ่า
บนท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ครับ
ไหมคะท็อปอ่า
มีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะตอนนี้
ตอนนี้ราคาจากปกติ หกร้อย บาท เหลืออยู่แค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณครูเอสมาก ๆ ค่ะ
สวัสดีครับออมครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ คุณขาในการแข่งขันเนี่ย มันมีผู้ชนะแล้วมันก็ต้องมีผู้แพ้ค่ะ
อืม
เราเกริ่นไปก่อนต้นรายการแล้วว่า ผู้แพ้จะโดนลงโทษถูกปะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะคะขอสอบถามหน่อยว่าผู้แพ้ต้องต้องทำอะไรคะ
เอาขนมไว้บนหน้าผากแล้วก็ให้มันไล่ลงไปในปาก
ห้ามใช้มือขยับได้แค่ใบหน้า
ห้ามใช้มือ อ่า แต่ว่าเราสองคนเนี่ยไม่รู้ว่าต้องทำยังไง รบกวนเฟิร์สทำให้ดูหน่อย อ่ะมันเก่งอ่
น้องเฟิร์ส
ครับผมมุมตา
ะ
น้องเฟิร์สต้องสาธิต
ที่จริงเหรอ ชนะมาเพื่ออะไรเนี่ย
อ่า
สาธิตค่ะ
ต้องสาธิตแล้วแหละอ่ะ
อ่ะ อ่ะตาตาตาดาดา ตาดาดาตาดาดาตาดาดา
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
ลงไปอีกนิดนึงอีกนิด
อีกนิดอีกนิด ซ้ายขวาขวาขวา
ผมว่าใหม่ เอาลิ้นช่วยได้ลิ้นช่วยได้ ห้ามใช้มือห้ามใช้มือ อ่าโอเค
ผมหวังว่าผู้พี่ต้องทำของจริง
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองโอเคเฟิร์สทำไปแล้วขอรายการวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ
ไม่เพียงเท่านี้นะคะ อ่ะโอเคค่ะข้ามโฆษณา
ยังไม่หมดมีบทลงโทษครับ
วางไว้ตรงนั้น
อืม
นะ
โห
เออลงมาจะลงมา ไปบ้างลงมาลงมาดิลงมา
เลยเอาลิ้นเลยเกือบถึงแล้ว
เฮ้ยใช้มือเปล่าครับใช้มือพี่พี่พี่ใบไหม
เอาใหม่เอาใหม่ไงเอาใหม่
ทำไมทำไมสั่นตัวไม่สั่นหน้าเลย
ไอ้ไม่ได้จริงๆอ่ะมาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ลองย่อด้วยย่อด้วย
โอ้ย อ่ะย่อปุ๊บกระตุกโอมโอมมาแต่แต่แต่มาแต่มาโอม
ย่อ
ย่อยย่อย
หมดแล้วว่ะพี่เขาบอกหมดแล้ว
ผมว่า เรื่องนี้มันทำให้รู้ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนบางทีความสำเร็จมันก็ไม่ได้อยู่ที่นั่นเสมอไป
จริงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะช่วงหน้ายังอยู่กันต่อค่ะกับน้องเฟิร์สค่ะในช่วง Happy Focus ค่ะ มีแฟนไหมคะ หมุยตรงไปวะ
พูดตรงๆเลยนะครับตรงๆตรงกว่านี้ไม่ได้แล้วครับ
อ่ะยังไง ค่ะยังอยู่กันต่อนะคะในช่วง Happy Focus กับ First คณพันธ์ค่ะ
โอ้โห เมื่อกี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเราไปเล่นกิจกรรมมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าน้องยังหน้าใสอยู่เลยนะคะ
เพราะเขาเป็นหนุ่มหน้าใสค่ะคุณ
วาย
แน่นอนตัดมาที่ดิฉันสองคนคือหน้าเมือกหมดแล้ว
คุณค่ะตะกี้จะบอกว่าเป็นการแบบว่าแข่งขันที่ดุเดือดมากไม่มีใครยอมใคร
ค่ะ ไม่ยอมจริงๆนะคะแซงทางโค้งเนี่ยแบบอย่างนี้เลยอ่า
อืม อืมยังไงนะครับยังไงนะ
อย่างนี้เลย
ขออีกทีหนึ่งได้ไหม
เดี๋ยวฟาสเดี๋ยวฟาสก็มา
ตั้งแต่ก่อนเข้าวงการเลย
ครับ
ค่ะ
เอาเริ่มตั้งแต่แรกเลยเข้าวงการมายังไงคะ
รายการรถโรงเรียนก็คือเขามาเห็นผมแล้วเขาก็เอาผมไปเล่นช่วง School Idol ครับแล้วทีนี้ก็มันก็จะมีการประกวดก็คือ
ค่ะ อืม
School Idol of the Month เป็นการแข่งโหวตครับผมโหวตผ่านทาง
โหวต
Facebook รถโรงเรียนครับ
อ๋
แล้วผมก็
อ๋อ
อ
ดันได้ที่หนึ่งของเดือนมกรา
โอ้โหทุกอย่างเป็นเรื่องบังเอิญ
อ่า
ใช่มันบังเอิญ
แปลว่าการโหวตแปลว่าต้องมีแฟนคลับแสดงว่า
อ่า
ใช่
แฟนคลับตอนนั้นเยอะ
เรียนไง
จริงๆตอนนั้นผมไม่เคย ทำอะไรเกี่ยวกับด้านวงการนี้นะครับไม่รู้ว่าเขาโหวตผมมาจากไหนด้วยซ้ำผมไม่รู้ว่า
จะบอกจะบอกว่าเราก็ไม่รู้ว่ามีแฟนคลับเยอะแต่จริงๆแล้วสาวกรี๊ดทั้งโรงเรียนนะเออ
อ่ะคุณอาจจะแบบอุ๊ยพี่เฟิร์สวันนี้เตะบอลโอ้โหเล่นขอบสนามเต็มเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เออเออเออโอ้โห
อ๋อ
เส้นผมแล้วนะคะตอนนี้ได้ข่าวว่าเล่นภาพยนตร์มาด้วย
ใช่ครับผมเป็นชื่อเรื่อง The The Assassin ครับมันเป็นขององค์กรอะไรสักอย่างหนึ่งที่รณรงค์เรื่องการลดการสูบบุหรี่ครับแล้วเขาก็ดึง
ค่ะ
อ๋อ
เฟิร์สไปเล่นหลังจาก School Idol จบเนี่ยแหละครับ
เรียนทางด้านนี้มาโดยตรงไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
คือ
เรียนชมรมมาเรียนคณะอะไรนะคะ
คณะวิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคมครับ
อ่าในในคณะสอนเรื่องการแสดงสอนเรื่องอะไรอย่างนี้ไหมคะ
จริงๆในคณะนี้มันจะมีสาขาการแสดงแต่ว่าเฟิร์สไม่ได้เรียนสาขาการแสดงครับเฟิร์สเรียน
ค่ะ เรียนเรียนอะไรคะ
Online Business Management ครับมันจะเป็น
อ๋อ
อืม
มันจะเป็นเกี่ยวกับ Business โดยตรงแต่ว่ามันจะย้ายแพลตฟอร์มจากออฟไลน์เป็นออนไลน์ครับไปเจอพี่กุ๊กไก่รังสีมาที่เขาเป็นตอนนั้นเหมือนเขาเป็นผู้กำกับ
ค่ะ
Wake Up ชะนีซีซั่นแรก
ค่ะ
เขา cast ทุกคนในกองเลยนะครับ
ไม่ได้
ไม่ cast เฟิร์ส
แล้วเรามาเห็นพลังงานบางอย่างในตัวของเรา
ผู้ผู้กำกับที่เป็นพี่โอพี่โอบอกว่าพี่กุ๊กไก่ครับเหลือน้องเฟิร์สอีกคนนึงอันนี้ไงไม่ได้ cast ให้ไปลอง cast ดูเล่นเป็นบทริวใน
อ่า
Wake Up ชะนีภาคหนึ่ง
อ่า
อ่า
แล้วเราก็เข้าไปบทมันก็รั่วๆบ้าๆแล้วให้เราไปเต้นแบบฉันโกหกเธออันที่จริงอะไรก็ไม่รู้
ไม่ถนัด
ถนัด แล้วแบบสุดท้ายก็เข้าตาครับแล้วเขาก็ดึงให้มาเล่น
อ่ะ
Wake Up ชะนีซีซั่นหนึ่งแล้วพอหลังจากเรื่องนั้นเสร็จก็ได้เรียนการแสดงพื้นฐานก็อ๋อได้เข้าใจในสิ่งที่เราเคยทำมาว่ามันไม่ใช่นะมันควรจะเป็นอีกแบบนึง
อ่า อ่าอ่า
แล้วก็
เออดี
อ่า
พัฒนามาเรื่อยๆครับ
ดีเลยอ่ะในตอนนี้คือถามเรื่องงานเยอะแล้วแหละเรื่องเรียนก็เยอะแล้วตอนนี้คือหัวใจยังว่างไหมคะ
อ่า เป็นคนร่าเริงขนาดนี้คิดว่าหัวใจบ้างปะอ่ะขอถาม
<laughs> ไม่
อ่า
หน่อยค่ะ
จริงๆแล้วเขาเป็นคนเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์
อ่าพูดพูดแล้วมีเสน่ห์
พูดแล้วมีเสน่ห์
อืมอืม
มีแฟนไหมคะ <laughs> หุยตรงไปว่า
พูดตรงๆเลยนะครับ พูดตรงๆแบบตรงๆตรงกว่านี้ไม่ได้แล้วครับ
อ่ะยังไง
ตอนนี้โสดสนิทไม่มีใครเลยครับทุกวันนี้ตอนกลางคืนผมเหงาผมไม่รู้จะทำอะไรผมโทรหาเพื่อนผู้ชายมึงทำอะไรอยู่กูว่างกูไม่มีอะไรทำ
โทร
จริงเห
ค่ะ
มาหากูไหม
รอ
เอ้ยตอนกลางคืนก็ว่างเหมือนกันนะไลน์มาก็ได้จะทำแบบเออเพิร์ททำอะไรแบบ
จริงเหรอ โอ๊ย
ได้ครับพี่ใยไหม
ได้ข่าวว่าเธอมีแฟนแล้วนะ
อุ้ย
อ้าว
ยังเหรอ
เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนค่ะอ๋อเปลี่ยนเรื่องค่ะ
เอาเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง สเปคเป็นแบบไหนคะ
สเปคเป็นแบบไหนเราเคยมีความรู้สึกว่าสเปคเราต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่สุดท้ายพอเราใช้ชีวิตมาเรื่อยๆเราโตมาเรื่อยๆอะ
อืม ค่ะ ค่ะ
สเปคมันไม่ค่อยมีผลกับเรานะครับเรารู้สึกว่าถ้าเราเจอใครแล้วเรา
อ่าอ่า
เออ
ชอบ
คลิก
ก็คือชอบเลย
อืมเคยมีแฟนไหมคะ
เคยครับเคยมีแฟนครับ
เคยมีแฟนเอ้ยทำไมถึงถามอ่ะฮะ
ครับ
ไม่หมายถึงว่าเคยมีแบบว่าคนในสเปคไหมแล้วแบบเคยคบไหมอย่างเงี้ย
อ๋อเคยคบไหมอ่าอ่าอ่า
มีครับมีอยู่คนหนึ่งครับพูดดีไหมเนี่ย
เออ พูดพูดเลยพูดเลยอยาก
พูดเลย
<laughs> มีอยู่คนหนึ่งที่เฟิร์สรู้สึกว่าเขาตรงสเปคเฟิร์สทุกอย่างเลยแต่ว่าสุดท้ายแล้ว
รู้ เออ
พอเราศึกษากันไปเรื่อยๆเรารู้จักกันไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ
กลายเป็นว่าสิ่งที่ตรงสเปคมันเป็นเพียงแค่ลักษณะภายนอก
อ่า
อืมอืม
สิ่งที่อยู่ข้างในเขาไปกับเราไม่ค่อยรอดไม่ค่อยเข้าใจกัน
กับความรักที่ผ่านมาอาจจะเป็นเพราะว่าเราอะเข้ามาทำงานในวงการบันเทิงหรือเปล่าแล้วก็แบบ
เราเปลี่ยนไปหรือเปล่าเออ
เรื่องเวลาด้วยเปลี่ยนไปหรือเปล่าแล้วก็เรามีแฟนคลับขึ้นเยอะขึ้นหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย
อืมน่าจะมีผลกับอีกฝั่งหนึ่งของที่เป็นแฟนเราครับเพราะ
อืมอืม
ค่ะ
ว่าเราก็ต้องยอมรับว่าเราเปลี่ยนไปจริงๆ
อืม
แต่ว่าเราเปลี่ยนไปเพราะสถานการณ์มันจำเป็นให้เราต้องเปลี่ยนเราไม่ได้แบบถ้าเราไม่ได้มีภาระตรงนี้เราก็เป็นเหมือนเดิมพอชีวิตเราโตขึ้นนะครับเราก็ต้องแบ่ง
อืมอืม
part ของชีวิตว่า part การทำงาน part ความรัก
อ่า
part พักผ่อนคือสุดท้ายแล้วชีวิตเรามันไม่ได้มีแต่เรื่องรักอะครับ
ค่ะ อืม
อืมอืม
มันต้องเข้าใจกันด้วยถูกไหม
ใช่ครับ
อ่ะมุมมองของความรักล่ะคะ
เฟิร์สมองความรักว่า คือความเข้าใจกันครับ
ใช่
อ๋อ
อืมก็จริง
เข้าใจกันแล้วก็คอย support กันคอยช่วยเหลือกันให้ไปในทางที่ดี
เห็นด้วยค่ะเห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะเห็นด้วยอย่าง
เห็นด้วยครับแต่พี่มีแฟนแล้วนี่ใช่ไหมครับ
<laughs> จบละจบละ
เอาละค่ะไปถามในเรื่องของความสุขในมุมมองของเฟิร์สดีกว่าค่ะ
อ่า
ความสุขในมุมมองของเฟิร์ส
ตัดบทเลยตัดบท
อ่า
การได้ใช้เวลาทำในสิ่งที่เรารักครับแล้วก็อยู่กับคนที่เรารู้สึกว่าสบายใจที่จะอยู่ด้วยครับ
อืมรู้สึกว่าเวลาเราคุยกับคุณเฟิร์สเนี่ยรู้สึกมีความสุขตลอดเวลาในแววตาสีห่น้าการกระทำเนาะทีนี้อยากรู้ว่ามีมีมุมเศร้าไหมเรามีมุมผิดหวังกับ
ใช
โอ้
สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเศร้าอะไรไหม
ย มีครับเป็นธรรมดาเฟิร์สมีมุมเศร้าครับก็ส่วนใหญ่ก็หนีไม่พ้นเรื่องความรัก
อ๋อ แล้ววิธีการจัดการกับความเศร้าความผิดหวังต่างๆเราเราจัดการยังไงคะ
อ่ะ
ไปทะเลกับไปภูเขาครับแต่มันจะไม่ใช่การไปแบบว่าวางแผนว่าฉันจะไปทะเลฉันจะไปภูเขาในอีกสองวันสามวันเฟิร์สจะเป็น
อ่าอ่า
feel แบบสองทุ่มครึ่งรู้สึก fail มากๆรู้สึกแย่มากๆป่ะสองทุ่มสี่สิบออกเลย
ไปกับใครคะ
คนเดียวบ้างกับเพื่อนอีกคนหนึ่งบ้างครับ
คุณคุณติสมากเลยนะแบบนั้นคือแบบ
อ๋อ สองทุ่มสี่สิบแม่ยอมให้ออกจากบ้านด้วยเหรอคะ
เฟิร์สเฟิร์สอยู่คนเดียวครับ
อ๋อ
อ๋อคุณขา
โอเค
แต่ว่าจะมีเฟิร์สจะมีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ไปไหนไปกันใช่
ไปไหนไปกันอ่า
ไปไหนไปกันคู่ขา
เฟิร์สอยากไปแบบเฟิร์สโทรแค่โทรชวนถ้าเขาว่างเขาพร้อมจะไปกับเราเลยโดยที่ไม่มีข้อกังขาใดๆ
อืม
เรามีมุมมองการประกันชีวิตและสุขภาพยังไงบ้างคะ
เฟิร์สว่าประกันชีวิตเป็นสิ่งที่ดีที่ควรทำไว้เพราะว่าอย่างที่บอกเราไม่มีทางรู้เลยว่าชีวิตเราจะเกิดอะไรขึ้นนะ
อืม
ค่ะ
อืม
วันหนึ่งเราอาจจะประสบอุบัติเหตุแล้วเกิดอะไรขึ้นมาเราก็ไม่รู้เลยถ้ามี
อืม
ค่ะ
ประกันชีวิตไว้มันคือสิ่งที่คอย save เรา
อืม
ค่ะ
ซึ่งถ้าเลือกได้เฟิร์สก็ทำครับ
อืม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 
โหดีมากๆแล้ววันนี้นะคะเตยมีประกันสุขภาพนะคะความคุ้มครองสุขภาพแบบดีเฮลเก็ตง่ายจ่ายเต็ม max เงื่อนไขน้อยนะคะก็คือเหมา
ครับ
คุ้มครองเยอะอืม
จ่าย สูงสุด ห้า ล้านบาทนะคะค่าห้องเดี่ยวมาตรฐานค่าห้อง ไอ ซี ยู ค่าตรวจค่ายาค่าผ่าตัดแล้วทำได้ตั้งแต่อายุ สิบเอ็ดถึงแปดสิบ ปีนะคะที่สำคัญนะคะเขาสามารถคุ้มครองนะคะถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีแล้วก็ใช้สิทธิ์นะคะลดหย่อนภาษีได้ด้วยค่ะค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมืองไทย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะหรือว่า โทรเบอร์ call center ค่ะ หนึ่งเจ็ดหกหก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวให้ฝากผลงานก่อนค่ะ
ครับผมก็ฝากติดตามผลงานของผมด้วยนะครับ ช่วงนี้จะมีรายการโตแล้วครับ ทุกวันเสาร์เวลา สิบโมงครึ่งครับ แล้วก็จะมีซีรีส์ช่วงปลายปีครับ ในเดือนธันวาคม ชื่อเรื่องว่า Wake Up ชะนีซีซั่นสองครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ แขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะ คุณเฟิร์สมากๆที่วันนี้นะคะ ได้มาแบ่งปันความสุขให้กับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มหรือว่าความคิดทัศนคติต่างๆนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ สาระดีๆยังรออยู่กับช่วง Happy Smile ค่ะ
เราเห็นความสุขของเขาที่การเล่าเรื่องในชีวิตของเขาออกมาทางสายตาออกมาทางสีหน้าออกมาทางรอยยิ้มนะคะ แล้วก็ทัศนคติต่างๆของน้องเนี่ยบ่งบอกได้เลยว่าเขาเป็นคนแบบพูดจากใจจริง แล้วก็เป็นคนไม่ประดิษฐ์อย่างที่น้องบอกจริงๆค่ะ วันนี้ก็ได้รับความสุขจากน้องมาเต็มๆเลยค่ะ
ใช้คำติชมมาเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองอ่ะพัฒนาในส่วนของการแสดง ไม่ท้อไม่เฟลหรือว่าไม่โทษตัวเองเลยค่ะ อันนี้คือดีมากๆนะคะ ถ้าเรามีกำลังใจในการทำงานหรือว่าการพัฒนาตัวเองตลอดเนี่ยเต้เชื่อว่าถ้าเรามีความสุขในการทำงานชีวิตเราก็จะมีความสุขในทุกๆวันค่ะ
เมืองไทยประกันชีวิตได้พัฒนาที่สุดของการบริการลูกค้าในรูปแบบวิดีโอคอลเพื่อให้ลูกค้าสามารถทำธุรกรรมกับบริษัทได้ทุกที่
ค่ะมาได้ถึงช่วง Happy Smile ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ช่วงนี้นะคะเรามีสาระดีๆเกี่ยวกับ เอ็ม ที แอล Click Application มาฝากค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
เมืองไทยประกันชีวิตได้พัฒนาที่สุดของการบริการลูกค้าในรูปแบบวิดีโอคอลเพื่อให้ลูกค้าสามารถทำธุรกรรมกับบริษัทได้ทุกที่ ผ่านแอปพลิเคชัน เอ็ม ที แอล Click ค่ะ โดยสามารถพูดคุยหรือรับคำปรึกษาจากเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญ พร้อมทำธุรกรรมได้แบบเรียลไทม์เหมือนยกศูนย์บริการลูกค้ามาไว้บนมือถือค่ะ
เป้าหมายเป็นยังไงบ้างวันนี้แขกรับเชิญของเรา
ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ เวลาได้คุยกับน้องเฟิร์สเนาะเราก็ได้ยินเวลาที่เขาพูดทุกคำพูดทุกเออ
คุณเคลิมเหรอคะคุณเคลิม
เคลิ้มเอาจริง ๆ ว่าเราเราได้รอยยิ้มแล้วก็ความสุขจากน้อง่จริง
ใช
ๆ นะคะเพราะเขาพูดจากจากใจจริงจริงๆอะค่ะ
ใช่ค่ะโอ้โหดีมากๆนะคะแล้ววันนี้ก็สนุกมากๆ
ต้องขอขอบคุณนะคะสถานที่นะคะ easy card dot net นะคะที่อยู่ที่ อาร์ ซี เอ นี้นะคะ
ใช่
ที่สำคัญคือเป็นโกคาร์ทที่อยู่ในร่ม
เดินเข้ามาชั้นสองเลยมาขับโกคาร์ทกันสนุกค่ะแล้วติดตามกับพวกเราได้นะคะทุกวันอาทิตย์ค่ะดูว่าอาทิตย์หน้าแขกรับเชิญท่านใดจะมาแชร์เทคนิคการเสริมสร้างความสุขก็ติดตามดูค่ะเจอกับพวกเรานะคะทุกเช้าวันอาทิตย์ค่ะเวลา
ค่ะ
เก้าโมงถึง เก้าโมงครึ่งกับรายการเมืองไทยมีสาระทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก ค่ะ
สำหรับท่านใดนะคะที่พลาดในการดูสดในวันอาทิตย์ตอน เก้าโมงนะคะก็สามารถติดตามย้อนหลังได้เลยนะคะพิมพ์เข้าไปใน YouTube ค่ะพิมพ์ว่าเมืองไทยมีสาระนะคะสามารถติดตามย้อนหลังได้เลย
ค่ะ ทุก อี พี เลย
ทุก อี พี เลย
ฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
ค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะเวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะ
เพราะความสุขคือทุกอย่าง Happiness means everything บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
Happiness means everything.
นักกีฬาพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ อุ้ยเลื่อน
เนี่ย
one two
one two
อ่า
เจ็ดแปดปีแล้ว
ใช่
เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
ครูครับผมว่า S มันเล็กไป
เปลี่ยนไซส์ M ก็ได้ครับผม
ผู้กำกับเขาให้เราเล่นเป็นบทหื่น
เธออาจจะแบบตรงกับคนนี้เราไม่หื่นใช่ไหมคะ
ผมว่าน่าจะเป็นการแสดงที่ดึง
มันอินเข้าไป
ใช่ครับผม
โอเค